พลของกองร้อยทหารพรานที่ 3207 กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 และกองร้อยทหารมาที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่ 5 กองกำลังผาเมืองครับยิงปะทะกับกลุ่มขบวนการขนลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนขณะที่ออกลาดตระเวนบริเวณบ้านป่าคาบ้านขอบด้งตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ตามแผนยุทธการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเนี่ยนะฮะคือตอนแรกเนี่ยคาดว่ามีประมาณ 15-20 คนเขาค่อยเดินลัดเลาะมาจากฝั่งประเทศเมียนมาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยแสดงตัวส่งสัญญาณให้หยุดเมื่อกลุ่มบุคคลดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่ คือไม่หยุดนะฮะ ยิงใส่กันเลยครับใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดไม่ทราบชนิดกระหน่ำยิงนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยิงโต้กลับเกิดการปะทะกันประมาณ10 นาที แต่เนื่องด้วยเป็นช่วงค่ำอะฮะค่ำเมื่อวานที่ยิงปะทะกันนะครับ เกรงว่าโอ้ยมันมืดละเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเกิดอันตรายได้ก็เลยล้อมพื้นที่ปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ แล้วก็เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่ปะทะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะฮะโอ้โหท่านผู้ชม มืดๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ยิงแม่นจริงๆนะฮะ พอเข้าไปตรวจสอบเนี่ยฝ่ายตรงข้ามถูกยิงเสียชีวิต15 ศพนะฮะ ตรวจยึดกระเป๋าเป้ดัดแปลงซึ่งภายในบรรจุยาเสพติดคาดว่าเป็นยาบ้าและไอซ์29 เป้ อาวุธปืนยาวคาร์บิน1กระบอกและลูกระเบิดขว้างไม่ทราบชนิดอีก1ลูกครับ พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็สั่งการให้เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพราะเกรงว่าจะมีการขนลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้อีกครับ